ไก่สีน้องมาดา
ไก่ตีอ่ำมือไก่ตีบิงได้
อย่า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 เฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดแบบนั้น ไก่สีกำลังหาอาหารกิน
ใช่แต่ไก่
หาอะไรนะ หาแมลงเหรอ น้องมาดา ใช่ไหม
ใช่ เอาข้าวสารให้มันกิน เอาน้ำให้มันกินเตี้ยเอามา
มันเรียกว่าปวกนี่
แต่แต่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พูดเลยนะ เดี๋ยว เอาให้นะจะเอาให้ไก่
กุ๊ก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 
นี่ตาว่าเห็นหรือว่า
กุ๊ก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 
มันดัง
นี่นั่นป่ะแม่ อันนี้
นี่มันดังเห็นว่าปีน นั่นละ ยกเสียงคนปวกแรงข้าง
พ่อ
อะไร
มามาคนเห็นนะ
กนอีหยัง
ก้อนก้อนอันนั้นสีดำๆมันมันเป็นบวก
ถ่ายไก่สีอยู่ เอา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 มันนี่
มันกินแมงกับปวกปัว
มันนี่ตอดมันนี่ตอดมันนี่ตอด
กูไม่กินแมงแบบบ่อันน่ะ
ไปแล้ว ไก่สีน้องมาดา
อืม อืม